ไม่ตาย แต่เพิ่มวันว่าฉันสวยมาก แรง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 ขึ้น เตะ แรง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 เจ็บ เอ็น สามสี่ห้า นั่งเต้นไปเลยแบบนี้ได้ อันนี้อันนี้เราจะสลับกันไหมสลับโซน เขาเรียกอะไร More shut to my heart Bang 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 ขึ้น Get shut to my heart Bang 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 เก็บนานามีกันจะ One more shot to my heart ตึง Bang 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 เก็บเตะมา Bang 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 เก็บ Bang นามีกันจะ เฮ้ย ก็จบจบ ดีดีดีท่อนท้ายสวยเต้น เบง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 ขึ้น เบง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 เก็บ แอนขึ้น หนึ่งสองสาม ไม่หันมา เนี่ยก็ซ้ายขวาเนี่ยอยู่ที่แล้วก็ก้าวแล้วก็ลง ใช่ ป้าป้านะนะ One more shot to my heart Bang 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 ขึ้น เตะขวา Bang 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 เจ็บ สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด Get so easy one more shot to my heart One more shot to my heart Bang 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 ขึ้น เตะขวา Bang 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 เก็บ สลับ หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดหนึ่ง เอ๊ะ ไม่โอเคจ้า เช็คได้นะ จบการรีวิว ถูกปะเนี่ย
ไม่พร้อม
ถ่าย One more shot to my heart Bang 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 เก็บเตะขวา Bang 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 เก็บ อ้าว เฮ้ย เอาไม่ได้ ไม่ได้ อ้าวคอมซอดีดา ก็ขึ้นมาช้า Bang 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 bang. One more chance to heart. Bang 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 bang. Bang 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 bang.
กลับไหมอะ
รอบนี้ก็ถ่ายแบงก์ก่อน
ถ่ายแบบไหน
ถ่าย
หน้าใครอยู่หลัง
ถ่ายแบบเมื่อกี้
ได้ทั้งคู่แต่ว่าหนูจะชินอยู่ข้างหลังมากกว่าเพราะหนูจะชอบก้าวขึ้น หนูชอบ
Bang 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 ขึ้น Bang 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 and หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า Seven, one more shot to my heart. Bang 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 ขึ้น Bang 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 อ้าวไม่ติดอ่ะ มีคนจม เอ้ย One more shot to my heart. ขึ้น Bang and and one more shot.
หรือว่าอยากตั้งช่องเหลือก็เลยทำเขาอีกห้องหนึ่ง
มันตลกอ่ะแต่มันขำไม่ออกมันเหนื่อย ขำไม่ออกมันเหนื่อย
เราที่กินน้ำเยอะสุดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆนะเน ไม่น่ามาเป็นเพลงแรกเลย
ร้อน
ฮะ
ร้อน
น่าจะเอาใบนี้ก่อนเนาะ ไหวไหม
ไหว
ไหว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 
ก็ต้องถ่ายเพราะว่าสุดท้าย
เออสุดท้ายของแท้
แบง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 อู้
อุ้ย
เออว่ะลืมเปิดไฟ
ร้อนร้อนเลย
กันเถอะ Love me like that to my heart. Bang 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 bang.
อุ้ยเออดูมีสีสันขึ้นแต่มันก็ไม่เห็น
แล้วเราเคยเห็นแหละไฟที่เราเปิด
ใครเห็น
ในกล้องไม่มีใครเห็นเลย อ่า
เย้ เดี๋ยวถ่ายกันสี่คนแล้วเราก็พี่ก็จะถ่ายสองสามคน
ฮะ
ถ่ายกับครูแล้วก็ต้องถ่ายกันถ่าย
ถ่ายกันเองไม่เอาเดี๋ยวมั่ว
เอาเหรอ
ถ่ายนักเรียน ทำไมถึงถ่ายกับนักเรียนกันสามเอ้ยนักเรียนกันสามคนนะ
ใช่เล่นกันสามคน
ไม่เอา
ได้แล้ว
มากัน
มา
แม่ล่ะ เรียกเลยเหรอเรียกเลยบอกว่าอะไรบอกว่า
One more shot to my heart. Bang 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 ขึ้น Bang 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 เก็บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ็ดสองสามสี่ห้าหก เย้ เอ๊ะ คลิปนี้ที่สุดแล้ว
รู้สึกว่าในนี้ดีกว่า